เลยพี่น้องเด้ออืม
สวัสดีค่ะ พี่น้องสู่ผู้สู่คน มาอีกแล้วมื้อนี้ฮ่องป่ง Channel
<laughs> สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู้ผู้ทุกคนนะครับเนาะได้ยังมาเฮามื้อนี้แม่เป็นตาแซ่บแท้เนาะ
ใส่ตันใส่ใหญ่
อืม
หูหมู
ใส่ตันพี่น้องใส่ตันแล้วก็ใส่ใส่อ่อนนี่มันโอ้มันใหญ่กว่าตัวนี้อยู่
ใส่อ่อนนั่นล่ะ แม่น
<laughs> ใส่อ่อนแล้วก็หูหมูพี่น้องนะครับลวกจิ้มมาเลยพี่น้องเด้อ
ลวกสุกๆมาพี่น้อง
อ่าลวกลวกจิ้มบ่แม่นลวกจิ้มเดี๋ยวซ้ำซ้ำเกือบต้มแล้วแม่นะต้มเลยไปอ่า
แม่นแม่นต้มมาแล้วแหละ
มีมีน้ำจิ้มพี่น้องน้ำจิ้มซีฟู้ดเด้อครับพี่น้องเด้อมีน้ำจิ้มซีฟู้ดมาพร้อมเด้เฮ็ดมาแล้วก็
แม่นแม่น
แล้วก็ตัวนี้น้ำแจ่วแจ่วจ้ำเนาะพี่น้องเนาะมาแซ่บๆด้วยกันมีผักกรอบๆผักกรอบๆแล้วก็มีบักหลีใหม่เด้บักหลีใหม่อ่อนๆหน่อยๆเอาแม่นี่อยู่เขาพร้อมอืม
เขา เต็มตีบเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้มากินนำกันเด้อนี่
เออ โอ้ยเขางามงามมื้อนี้เขาอ่อนๆเลยมาพี่น้องแซ่บๆนำกันพี่น้องมื้อนี้บรรยากาศอยู่ข้างๆหิมป่า
แม่น
<laughs> อ่ะแม่
กลางทงกลางนา
กินตัวได้ก่อนเฮา เอาตัวนี้ก่อนเนาะโอ้แต่ว่าได้มางามงามพี่น้องมันขาวขาวดีดีเด้พุ่นน่ะเอามาล้างดีดีแล้วบัดที่นี้มื้อก่อนกินผู้เดียวกินผู้เดียวบัดที่นี้โอ้มันแซ่บก็เลยอยากให้ยายมากินนำพี่น้อง
เออ แม่นอยู่
<laughs> เอามาลวกจิ้มซ้ำว่าจุล่ะพี่น้องเนาะเอาแม่
แม่นจ้ำจุจ้ำจุ
กินได้ไหมเนาะเอาตัดเนาะ
เออ
อ่ะขนาดตัดให้ยายก่อนพี่น้อง
โอ้คันตาเว้ย
อืมโอ้แต่แซ่บจ้ะเนาะ
มาพี่น้องกินนำกัน
ตัดใหญ่ตัดใหญ่อยู่บ่
ใส่อ่อนพลอยๆมื้อนี้
พลอยๆเพิ่นว่า
ใส่ตัน
ลองลองซิมึงแล้วพี่น้องพลอยๆดีเพิ่นว่ายายเพิ่นว่าเอาแม่กินเลย
มามาพี่น้องกินนำกันเด้อแซ่บๆนัวๆเลยมื้อนี้
นี่พี่น้องโอ้บ่ได้เอาช้อนมานำมื้อนี้ <laughs>
<laughs> ลืมช้อน
อืมอ่อนบ่แม่
ก่อน
อ่อนบ่กินได้เนาะ
ได้
อืมแซ่บของแท้เลยพี่น้อง อืม
ตัดหมูมันด้วยจับแล้วตัวนี้
อืมแซ่บเลยแจ่วเปรี้ยวส้มขนาด
อืมเนี่ย
อืมเนาะโอ้พี่น้องคือแซ่บเลยเนาะ
แจ่วแข็ง
เนาะแซ่บขนาดเลย
สุดยอดพี่น้องมันคือใบอ่อนมาเนี่ย
อืม อืมน่าแซ่บไม่ยากกินบ่น้ำ
ว่าสิกินบ่ได้อะมาชิมเบิ่งคือมันเป็นตาแซ่บแท้ว่ะลองมันก็น่า
จาน จานนี้ร้อนยำบ่ได้พี่น้อง
ก็เลยได้อยู่
ยำได้อยู่เนาะแต่ว่าก็
ได้
ต้มไม้เปื่อยล่ะไปเนาะ
แม่น
ต้มไม้เปื่อย
โอ้ใส่จำมันก็เนี่ยมันแซ่บเนาะ
อืม ใส่ตันใส่อ่อนอันนี้หูหมูพี่น้อง อืมอะไรวะเด้อ นี่ จุใส่จุใส่ตันกับจุหูหมูบ่ ตัวนี้ตัวนี้น่าจะแข็งอยู่จะร้อนยำบ่ได้ดอกนะ มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ หูหมู
อืมคักขนาดพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมากินนำกัน
อืม อืมแซ่บ
ผู้แซ่บอีหลีพี่น้อง แซ่บของแท้เลย
อืมแซ่บดีมั้ย แซ่บได้ไหม
แซ่บแซ่บอีหลี ก็ตัวเป็นหยัง
อืม
จัดจำพอ
ไผ อืม แต่ว่ามันก็ เบิ่งก่อนนะขออนุญาตเด้อ กินเบิดพ่วงกับยังแม่เนาะ <laughs> กินเบิดพ่วง นี่พี่น้องเด้อ อืม แจ่วแซ่บกว่านั่นแม่เนาะ อืม
ข้าวข้าวก็ซื้อ
มันเปรี้ยวโพด
อืมเกี่ยว
อืม แซ่บของแท้ อากาศดีหลายเนาะ ยำได้ด้วยล่ะ
และ
อืม ยายยำได้อยู่พี่น้อง ดีใจพี่น้องยายกินน้ำได้ ยังยันยายกินน้ำได้อยู่
ว่าจะกินบ่ได้ตะกี้ ยำบ่คือพอย มันต้นเป็นจังไดอ่ะ ต้นเป็นจังได อืม ตามบ่ต้นเป็นจังไดเนาะ บ่มั่นใจปานใดว่าจ้ะ
กินเป็นพวงครับผม อืม แซ่บเหรอ มันยำไม่ได้ด้วยเนี่ยจะเป็นยำเนี่ย มันแข็ง อืม แซ่บเลยครับ
อืม
หูหมู
ได้อยู่
ได้ป่ะ
เป็นบางอัน
แขวบ่ดีพี่น้อง แขวยายร้อนบ่ดี แขวบ่ค่อยดี อืม
บ่ได้คุยเต็มที่คือแจ่วเพียเลย
มันคนละแจ่วเนาะ โอ้ตัวนี้ก็ใส่มันพี่น้อง ใส่อ่อน อย่างแห้งแซ่บนะ กินทั้งพวงเนาะ กระซื้อด้วยเนี่ย
ว่างมันสิดีดเข้าตาเฮาเด้ แฮงกำลังเฮียนเว้าอยู่พี่น้อง เว้าบ่ถือก็ขอโทษขออภัยเด้อ
นั่นเราเปิดส่องมา
สอนความเว้าเขาซื่อ
ได้แล้ว
สอนความเว้าเขาเขาก็เว้าดีแท้
อืมเริ่มมาละเออ อืมคมมันลำ ข้าวกรอบเนี่ย น่ะ
กินเนี่ยเฮาจะเฮากินอยู่
บรรยากาศดีนะไหมเนาะ แจ่วตัวนี้แซ่บกว่าพี่น้อง
เออแซ่บเออเปลือก จำบ่ได้หรอก
ตัวนี้ ใส่ใส่ใส่อะไรหลายผล
ของเว้าเลยอยากหัวขวนเจ้าของเว้ย
อืมได้เลย
บ่เคยเว้า ลองเบิ่งมันคือเว้าดีแท้ซั่นเนาะ
อืม ยำปุดๆเลยนะ
ทำเอายาหูหมูนี่
อืม
อืม
ได้ไหมล่ะ
ดีมากคือหยังแก้วดี เดี๋ยวแก้วบ่ค่อยดีปานใด มันนำบ่อยากขาด บ่เป็นหยังมันแก้วปูบ่จังวะ
อืม แค่บดคมแล้ว
เบิดคม
เลยไปพ้นพ้นเขียวมา
มันบ่คือ เจ้าสามสิบปีแล้วเว้ย
อืม แซ่บพี่น้อง
แซ่บดีเว้ย
เนี่ย
บ่กินไปกินมาแซ่บอีหลีสุดยอดคือใบอ่อนอีหลีพี่น้อง ว่ามัน
เอามาให้ยายเพิ่นกินพี่น้องชิมเบิ่ง
แซ่บเลยใส่ตันมันก็สุดยอดอยู่เนาะ
หูหมูได้มาข้างเดียว
อืม
อืม ยำพอยัง เนาะ อืมแซ่บพี่น้อง มักหลายเนาะ
แซ่บด้วยใส่ตันมัน
อืม ยายกินได้ก็ดีใจพี่น้อง <laughs> อยากให้ยายกินน้ำ มื้อก่อนเอามากินผู้เดียวแซ่บแต่ว่าต้องต้มไม่เปื่อยให้ยาย
แม่นเพราะว่าของมันแซ่บเด้อ
มันอาจจะแข็งแข็ง
มีแต่ของแซ่บๆมาให้พี่น้องเบิ่ง พี่บักหอยนั่น หอยแครงแห้งมาก
เอาแค่กินได้อยู่แต่ว่า เอาเฉลี่ยมันยำบ่ได้บ่
อืม
มันใหญ่ๆยำบ่ได้เนาะ
ทำไม่ได้
อืม
ทำขายด้วยใส่จัน
ไข่บ่มันใส่อ่อนน่ะ
อืม ร้านใส่
มันไข่บ่
ใส่อ่อนใส่อันนี้ อืมเปื่อย
อืม แซ่บเนาะ
แซ่บเบิด อืมเฮ็ด กิน
แซ่บพี่น้อง
กินแล้วเว้ย
ลมเย็นดีดี
กินไปกินมาอิ่มเลย อิ่มแล้วเว้ย แก้วมันใสหลายหลุด พอสนุกคุย
มันบ่ขมเนาะ
ก็มันเพื่อมันก็พอ กินแบบพี่น้องเยอะหน่อยเยอะหน่อยหาน้ำ
น้ำอ่ะอืม ได้ อืม เบิดน้ำ เบิด
แซ่บของแท้อีดีพี่น้อง ไปลุยก็ลุยไป
อืมแซ่บพี่น้องอืมบรรยากาศดีดีร่มเย็นสบาย
ข้าเขียว
อืมเนาะ บอกพี่น้องมา
อ่ะ
ปิดรายการเลย
เบิดแล้วพี่น้อง อิ่ม จังไดกะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ ทุกสิ่งทุกอย่างกะขอให้ปลอดภัยจากโควิดสู้ๆต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ จังไดก็ได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็กดกระดิ่งอีก กดซับตะไคร้กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนำเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะแค่นี้แหละค่ะ
เอาพี่น้องเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะครับเนาะสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ